สวัสดีรอบดึกค่ะ วันนี้นะคะเราออกกันดึกนิดนึง เราพาคุณชายมามูกันค่ะ ปกติแล้วนะคะเราจะมาที่นี่กันเป็นประจำนะคะ ที่นี่คืออุทยานพระพิฆเนศร้างนะคะ ตะเคียนเตี้ยนะคะ อยู่โรงโป๊ะชลบุรีนะคะ ปกติแล้วเรามากันจะแทบทุกเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาคุณชายเข้าไปไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศกันนะคะ
มาอีกแล้วจ้ะ ลูกรักมาอีกแล้วจ้ะ มาทุกเดือน
99ลูก เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีมด เงินก็ได้ เออ โดนที <laughs> แย่เขาอีก เออแย่เขาอีก เออ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็รวบรัดคลิปมาแบบสั้นๆนะคะ เรายังไม่ได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูบริเวณโดยรอบ ใครที่เป็นสายมูสนใจ แวะกันเข้ามากราบไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศกันได้นะคะ ที่นี่อุทยานพระพิฆเนศร้าง ตะเคียนเตี้ยโรงโปะจังหวัดชลบุรีจ้ะ
ข้าพเจ้าเคยลำบากมามากเพียงใด นับจากนี้ไปขอให้ชีวิตดีขึ้นร้อยเท่าและพันเท่า ให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น รับทรัพย์ล้นมือ สุขสบายดุจเป็นเศรษฐีผู้มีบุญ ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด